กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา
เอาใส่มาเลย
ตกปลา เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าผมจะเอาปลาอะไรไปกิน ตกแล้วกินได้ไหมทีเดียว
ใส่ ใส่ใส่คือนี่
Two thousand years later.
อ่า นี่นะครับ นี่ครับก็ <coughs> บรรยากาศชิวๆที่ริมบึง อยู่กับเทรนเนอร์ทิวครับ เทรนเนอร์สอนตกปลาประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ โอเคครับ ตอนนี้แล้วก็เซตเบ็ดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านน้องทิวยูสลิก เนี่ยมาทดสอบเบ็ดนะครับ ตอนนี้ครับ น้องทิวกำลังจะลงเบ็ดแล้วนะครับ จมลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
บอกว่า
หนูจะได้หรือไม่ครับ เงียบกริบครับผม
Seventy-five years later.
อ๋อกูหูละ
ทำไมครับ <coughs> จะได้แดกบ่นี่ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะไปย้าย location นะครับ จะไปทำการตกตรงนู้นนะครับ ว่าเจ้าของที่ เจ้าของถิ่น เจ้าถิ่นเขาบอกว่า ตรงนู้นเนี่ยจะได้ปลาดีกว่าครับ เดี๋ยวเราลองไปตกตรงนู้นนะ เฮ้ย มาแล้วครับ ตอนนี้ครับ
ได้ที่
โอ้โห เกือบแล้วครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเจ็บ เจ็บ
อื้อหือ
เจ็บมาก
ตอนนี้โรคตับอักเสบเขากำเริบแล้วครับ
ๆทำเสียง
<laughs> เขาเป็นปัญญาอ่อนอะไรของเขาครับ อุลตร้าแมนเหรอครับ เฮ้ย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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขี้โคมาแล้วครับ
กินเข้าไปเหรอ
ไม่ได้ครับ ได้อะไรครับโอ้โห ลมครับผม ลมครับ
เดี๋ยวเบ้า ดึงได้ตะกี้แล้วให้ลืมดึงไปนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เนี่ย
โม้หรือเปล่าเนี่ยน้องทิว บอดี้สแลม แหวจอม วิ ใครตด คุณมีความรู้สึกยังไงครับคุณทิว
อ่า
<coughs> คุณมีความรู้สึกยังไงครับ ปูแป้นครับคุณมีความ
พี่ไอ้ไปกินน้ำข้าวกันวะ
คุณมีความรู้สึกยังไงครับปูแป้น
ไม่สูตรโต๊ะก็ปะ
โอ้โหครับพี่น้องโอ้โหได้ละหนึ่งตัวแล้วครับ
ไอ้ชาโดแม่งเหรอ
โอ้โหได้ชะโดหนึ่งตัวแล้วครับท่านผู้ชม
ป้าแทงหูกับควาย
โอ้เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับ ก็คิดว่าทำไมมันกินนานจังเบแต่ว่ามันติดเบ็ดแล้วนะครับ
โอ้ยวัวได้เลยมันจะตายเงี้ย
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเอาไปขึ้นก่อนนะครับอ๋อไอ้แป้นถ่ายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามัวใส่เวท ปล่อยปลา
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
นักล่าปลาชะโดครับ
โอ้โหไปชะโดยักษ์แล้วครับท่านผู้ชม ได้ละหนึ่งตัวนะครับ
ขี่มาใกล้ๆหน้านี่กะเอ ต้องมาชูใกล้ๆหน้าหิง
เราต้องปลด ปลดยังไงครับท่านผู้ชม ผมปลดบะจ้างครับ
ผมปวดหัวจาง
ผมตกผมตก ไอ้ที่มึงปลดหากหมออุ้ยเหี้ยเหี้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นครับท่านผู้ชมมันดุมากครับ
หิงก็เอามือกำแล้วแง้งออก
อ๋อเงี้ยเหรอถ่ายถ่าย
มันจะหมิ่นข้าวมือให้เงี้ย
อ๋อหมดไปยังอ่ะ
หายหูหายเนอะ
เออจัดไป
กูมันเจ็บอะ
อืมหมดไปยัง เซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ เนี่ย ไปแล้วครับตอนนี้ครับอยู่ในดงปลาชะโดสามตัวนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปพักข้าวกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ
น้องหายไปไหน
ไป วัน <coughs> นี้เราจะมาแข่งกันนะครับใครตกไม่ได้สักตัวเราจะถีบตกน้ำครับ เสื้อดำตกไม่ได้สักตัวครับ
นั่นเลย
เอาตัวลงได้แฮม แฮม
คือมันใหญ่ละคุยกับพอละไม่ได้ตัวนี้
อ้าวเฮียเหลือคุยให้เฮียเบ็ดเฮียไหววะ
อะไรนะตัวตัวมันอ่ะ
เบ็ดเฮียดึงไหววะถามเมื่อกี้
อะไรอะไรอะไรตัวนั้นตัวนั้นเนาะมันมากินที่หิงไปจุ่มน้ำตะเกียฮะนะ ฮะนะฮะนะมันมากินที่หิงเอามือไปจุ่มน้ำอ่ะ
เดี๋ยวตัวจานตัวตัวตัวมัน
แต่ว่าแต่ตัวตัวน้อยเดียวแต่ดีจังแค่เหลือตัวแล้วชะโดร้อยโลอ่ะ
ในบอยมันมีเหรอห้องตัวถามเมื่อกี้
มีแปดดูเยอรมัน แล้วก็เดี๋ยวกิ้งก่าล็อกท็อป
กินกาโป้อยู่ในน้ำ
เออพี่เออตรงนี้ก็ได้ท่านแน่แงวหน่อย ดูเรามีโต๊ะเปลี่ยนแล้ว อ๋อเป็นอยู่เนาะเหมือนโต๊ะตามเนาะเอาเบี้ยให้เหลียวมะ
ไม่เชื่อของว่าเหลวของว่า
พัง มันต้องเบี้ยขนาดนั้นมันมันจะแตกบอลมันจะแตก
<laughs> เฮ้ยดูแท่เบี้ยวของเขาครับนึกว่า
แป้น แป้นอีบอลแล้วอ่ะ
นึกว่าตีกอล์ฟนะครับ เอาละครับ
แล้วมันแตกจะถือปืนนี่แตกออกแล้ว เอาเอา เอา เอา ปอเออ ตั้งไว้แล้ว
มันรันชนได้เหรอ
เป็นไงครับ
เฮ้ย
โอเคครับโอ้โหตอนนี้ครับผม ได้ปลามาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวบักเอกครับผม
ให้บอกแล้วแป้งมันสูตร
อันนี้คือปลาอะไรครับ
แต่สกันมองบดสมันตบปง
โอ้ย โอ้โห นี่ครับดูใกล้ๆครับผม อือหือ ตัวข้ามบักเอกนะเนี่ย <coughs> ก็บักเอกที่สุดแล้วครับตั้งแต่วันนี้นะครับ เราจะไปทำเมนูอะไรกันครับ ว้าย แต่ กองเทียวตัวเบ็ดให้ใครอยู่ครับ <laughs>
เดี๋ยวให้พิธี
ผู้สมอมลง
อะไรนะครับ
อ๋อ
อะไรนะครับ
อ๋อชอบกินกะทิครับ
อ๋อ
ชอบกินกะทิ
อ๋อกะทิตาอะไรครับ
กะทิตามไม่ปาง
<laughs>
ยิ้มทำเป็นยิ้ม
มีแม่
ทำเป็นยิ้ม
เอาละครับ
ขอลืมครับ
จะได้ไหมครับ
ขอแทกกระชากเราใจเลยท่านหนีก่อน
วันนี้วันนี้ขอกี่ขอกิโลครับ
ถ้ายิงครับ ยิงกระชากมาฟังให้เลยที
เออให้ดึงว่า
วันนี้ขอขอไซส์กิโลครับ อ๋อสัก สองขีดปล่อย
เดี๋ยวอู้คนเดียว
หืม เอาเอาสองขีดแล้วครับ จัดไปจัดไป เอาน้องเทียบบอกว่าเอาสักสองขีดนะครับ ไม่ต้องตบพี่ก็เอามือไปงับก็ได้นะ
ให้รีวิว
เอารีวิว
มีดนี้นะครับสั่งมาจากวากันดาครับ
รีวิววีด อือฮึ
จะสังเกตว่าว่าคมมากเลยครับ
มีเข้ามาใกล้ทำเหี้ย
ด้ามจับนะครับคม
ลองรูด
อ๋อ
แบต
ลองเอามือ
ครับ
<laughs>
ส่วนอ่าที่เอาไว้นี่มันก็คมอยู่ครับ
เอาไปบุบหัวปูแป้นนะครับ
เรื่องแปลงพวกกล้องแตก ไม่ได้กระเป๋าโอ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้ยได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้ยตัวสองขีดนี่เขาพูดจริงๆเลยครับ โอ้ โหมีมีคนมีการปล่อยคืนด้วยนะครับถ้ามันบาดถึงคอไม่ต้องปล่อยนะน้องทิว
เดี๋ยวต้องคอ ไม่นี่รอดได้
เวลาเอามีคนเอาเบสมาเกี่ยวปากหิเจ็บบ่
ไหนดูเหรอ มันบดปากมันบดเจ็บปาก
งูใจที่เป็นปลา
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ
ไม่ครับ
ตกเย็นแล้วนะครับเราจะมาทำการ ทำเมนูเด็ดนะครับเมนูอะไรนะครับตามไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมอาฮี ไปออกจากฉากไป
จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เอ้ย เอ้ยซูมเนี่ย นี่คือก้นของมันนะครับผม ไปทางไหน
มันขึ้นมาได้กดท้ายได้หรอ
กินขึ้นดับเราขึ้นตัวหนังสือเหี่ยนะ
หายเหมือนกัน
อย่ามารอหน้ารอตานะ
นี่ครับก็เป็นปลา ที่ที่โจทย์ที่แล้วนะครับ ไอ้เหี้ยแกงเตงฮะ
ก้างแตงก็มา
นี่ มาเสีย มาทาเกลือนิดนึงครับ อืม เกลือยัดไป นี่ครับ นี่ แล้วก็ แอ้แอ้ของมันครับ แอ้ของมันออกไป
หืม แม่เหี้ยสม
อะไรอย่าง
นี่กะเสียบจากนี่กะไอ้เอาไปขาวกะ
เอาละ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 เอามามา นี่ครับนี่ครับเอามาครับเออคิดทดสอบ
กลับแล้วกะ
คิดทดสอบ ละเนี่ยขี้มันไปงานดีเงี้ย มาเอางาน อุ้ย โอเคครับ โอเคครับตอนนี้นะครับแล้วก็กำลังกำลังล้างกินอยู่นะเอารีวิวหน่อยสิ เป็นไงครับ
ขมมากเลยครับ
บอกแล้ว
หมายถึงมันน้อยครับขมมาก
นั่นวะได้ขนมจีนพอแล้ว บะซุก
สุกอยู่ ป่าไปอ่ะเขากินกันเยอะ เพื่อมากินมันแห้งๆมันล้ำ
เมื่อกี้ว่าเอาแห้ง กลาง อืม
ข้าได้ไก่ฟรีอ่ะ
หืม
ข้าได้แกงไก่ฟรีอ่ะ
เนี่ย
ข้างบ้านฮะ
เนี่ย
นับได้เอาไปเลย
แน่ใจ
ตามไข่ดาว แบบนั้นของหัว
โอ้ย มันคือไข่หูแหมกำ เนี่ยมัน รสชาติมันค่อนข้างค่อนข้างที่จะคลีนนะครับ มันแบบ มันแบบคลีนคลีนมันมันอะ ไขมันมันน่าจะเยอะ ว่ามัน
สุกเยอะ
เพราะมันเป็นปลาเลี้ยงบอก เนื้อมันไม่ค่อยแน่นนะเนื้อมันนุ่มๆอันกลางอันกลางเอาอันกลางอันกลางนี่ครับว่าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว
อันกลางนะ
อืมมันต้องแค่เหมือนนี่ฮะ
ดู โอ้ไม่เฮียนี่เหมือนเชื่อฝีมือแฮม
มันจะเชื่อไอ้เนี่ยจ้ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เฉยๆมาลองทานนะฮะไอ้เหี้ย
อันนี้มันอันนี้มันไม่ได้ใส่เกลืออันเนี้ยที่หิงใส่
ทำไมเป็นดาราทุย
ที่หิงใส่มันไม่ได้ใส่เกลือนะ
แล้วถ้าเกิดเหี้ยอย่างแวมบนเกลือยังเก่ง
มันใส่เกลือก็แถมข้างหนึ่งอ่ะแถมข้างหนึ่ง
ก็มันแวมบนเกลือแล้วน่ะมันก็เลยเก่งอ่ะ อีไหม
มันสูงกว่านะนี่ฮะออกมายิงอันนึงนี่ อันกลางอ่ะ อันกลางเอาอันกลางออกมาแล้วอันที่เหลือใส่คืน เชื่อฮะนะ เนี่ยเนี่ย
อ้าวฮอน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 
เนี่ย ดึงมาดึงมา อือหือเนี่ยครับดูนะครับ
น้องไปยังอ่ะ
มาริโฮน่าครับ
ไปยังอ่ะน้อง
มาริโฮน่าครับ
กิน กินปลาครับ
เอาที่นี่เพิ่นห้ามจอมป่าตัวจอมได้ไดเนี่ย
ผมไม่ได้จอมที่นี่ครับ
อันอู้กับอ้ายกำหงพัก
ที่ไหนวะครับ
หงพักครับ
ของพักบ้านป้อยังไงแป้น <laughs>
อย่าเอาไปใส่ปุ๊บ
อ๋อละครับท่านผู้ชมเนี่ย
เออเออเออโอ้ แตกปาก
แกะเต็ง
อืมอืมอืมร้อนร้อน
มีสาขาว่ากี่ชั่วโมงหมด
อืม อืมขม ไม่ได้ขม ไม่ได้ขมหนังขมขี้ครับ อืม เป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
วันนี้เอาแปลงเหี้ยอย่างเงี้ย
ฮีอี้อ่ะเป็นไงครับเป็นไงครับแบบผมเคยดูฮะหนุ่งสุภาชัยอ่ะ
อืมไปนะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ เอาฟักยูเนี่ย
อ๋อ
อืมเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้ยแป้น
นี่เป็นไงครับ อีกอ่ะ
หม้อขนาด อืม อืม อืมอร่อยกรอบ เค็ม
ไอ้เหี้ยนี่ไม่กินคนเดียวเลยสัตว์
<laughs> อร่อยดี หวานหวานเค็มเค็ม
เนาะแต่มันแบบนี้เนาะ
อืม
แบบสดหรอ
เจียวถึงแก้งเลย กรอบ
กรอบนอกมะเร็งทีหลัง
อืมก้างมันกรอบ
กินข้าวกินข้าวที่บ้านแห่ง วันเนี้ย
โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ปู่แป้นและน้องกิวนะครับ
เอาปูแป้นตายแล้ว
เอาปู่แป้นแต่แล้วครับ ได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ